H เป็น จี เอช ไอ ซึ่งชุดใหม่ก็คือชุดนี้แหละ จะเป็นรหัส I แล้ว เนาะก็ทำส่งผลให้ตัวการ์ด F ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย จะกลายเป็น เอ่อตัว formation ก็พูดว่า format ที่ไม่ใช่ format standard แล้วกัน ผมจำชื่อต้องเรียกว่าอะไร Y Asia Y เออ ที่มันใช้ได้แบบการ์ดทุกชนิดรวมกัน มันก็จะค่อนข้าง crazy หน่อยๆก็สวัสดีผู้ชมทาง YouTube ด้วยนะครับผม ตอนนี้กำลังแกะซีลอยู่ นี่ กล่องสายใยโชคชะตา นี่ของฝั่ง YouTube ก็อยู่ฝั่งนู้น แกะสองซีลมาด้วยกันแล้ว สองซองนี้จะเก็บไว้เป็นสุดท้ายดูว่าจะได้อะไร เพราะว่าหยิบมาจากสุ่ม สิบห้าบล็อกที่พี่ยิงบอกมานะ เปิดทีละอันแล้วกัน อันนี้เอาก่อนเดี๋ยวเปิดอันนี้ก่อนเลย ตาดาตาดา ตอนนี้เราก็กลับเข้าสู่กล่องที่มีทั้งหมด สามสิบซอง ซองละห้าสิบบาท สี่สิบห้า สี่สิบเก้าบาทอ่ะ ก็กล่องละ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เหมือนเดิมนะ หลังจากที่เราอยู่กับกล่อง อี วี กันมาแสนนาน ที่ตกซองละสองซองซองละร้อยหกสิบ ซึ่งหาไม่ได้แล้วราคานี้นะฮะ ซองละร้อยหกสิบ ซึ่งซองแรกมามีอะไร อู้ผ้าคาดหัวของฮอปนะฮะ ก็นี่ เอาไว้ติดกับโปเกมอนของฮอปนะครับผมทำให้พลังงานไร้สีลดลงหนึ่งลูก เอาไว้เล่นแบบ deck ว่องไวได้นะ พวกแบบซาเชียนโจมตีอย่างเงี้ย อันนี้เป็นเทรนเนอร์ครับผมนี่ที่ผมบอกบอกว่าตืดตืดของใครของใคร นี่ของนันจาโมน่ารักนะ ชอบแบบแนวการ์ดแบบนี้มากเลย ดูดิ มันเป็นเขาเรียกว่า art แบบแนวไหนนะ คล้ายๆพวกที่เป็นแบบว่า street art อะ น่ารัก น้องมีฟันด้วย น่าจะมีราคานะใบนี้ เห็นว่า ความครื้นเครงของ เอ็ม ซี ไป อันนี้มองเห็นกันไหมนะมอง นี่ฝากให้ดู ทาง YouTube จะมีรูปเทรนเนอร์อยู่ด้วย เขาจะบอกว่าเป็นเมตากอสของใครของใคร วิวัฒนาการได้จากเมตากอสของไดโกะเท่านั้นนะครับผม การ์ดใบนี้ก็เรียกว่า average ปานกลางไม่ได้รู้สึกว่าแบบเก่งดีเยี่ยมหรืออะไร ให้อยู่ประมาณ tier สอง tier สามลงไป X boost X พี่ boost เอส ไอ ไม่ออกนะ ไปเรื่อยๆ นี่แล้วตัวนี้เป็นการ์ดพลังงานรีไซเคิลนะครับผม ก็คือการ์ดที่ได้รับการ reprint กลับมาตั้งแต่ชุด A เลยทีเดียว ตอนนี้เป็นชุด I แล้ว พลังงานรีไซเคิลบอกว่าให้เลือกพลังงานพื้นฐานสูงสุด ห้า ใบจากกองทิ้งใส่เข้าไปใน deck ก็เหมาะสำหรับ deck ที่วน energy มากๆนะครับผม อย่างพวกชาร์ปโก แต่ชาร์ปโกเขาอยากเอาขึ้นมือปะไม่รู้ดิเดี๋ยวว่ากันแล้วกัน นี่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 อุริบงของลิเลียนะครับผม เห็นขายกันอยู่ใบละร้อย ก็ ดี นะ น่ารักดูดิ สวยกว่า อาร์ อาร์ บางใบอีก มีหน้านางเอกอยู่ข้างๆ นางเอกหรือเปล่า ไม่รู้ เรียกไปก่อน ชางเลย พลังชางไหนดูดิสไปกี้นู่นนั่นนี่โอลองเกะนี่มาแล้วของแมรี่ นี่ฮะแมรี่อยู่นี่ ก็อย่างที่บอกเป็นใบเอเวอเรสนะใบพวกมาชุดแรกๆอ่ะยังไม่ได้เก่งแบบเก่งจ๋าขนาดนั้น ผมไม่มีนี่เลยนี่หว่าแต่ไม่เป็นไรดิวกับเขาไว้แล้วไปซื้อซิงเกิลเอาได้ แมงปออ่ะแมงปออ่ะอยากได้แมงปออ่ะ <laughs> พูดปุ๊บมาปั๊บหรือเปล่าไม่มี <laughs> ไปต่อไปต่อ พับว้าววูลูของฮอปนะครับผมทำอะไรได้ใบแปลงร่างเป็นใบวูลูเหรอ นี่ใบ เอ อาร์ ดึงดึงใบ เอ อาร์ ชุดเมื่อกี้ผมได้อะไรบ้าง เอ อาร์ Mary เอ อาร์ ไม่ไม่ใช่ เอ อาร์ นันจาโม เอ อาร์ เอ็น แล้วก็ เอ อาร์ อีกอันหนึ่งเป็น ลิลี่ลิเลียเออ ทึบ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 มาตาโดกัสเฟอร์ลองเทาเฟอร์ลองเทาฮอปบวกสามสิบใช่ใช่อันนี้ก็เป็นอันนี้ไปอยู่กับไอฮอปเหมือนกัน ใช่ได้ใช่ ยังไม่มานี่อีวาพาเลสนะครับผมเป็นที่โจทย์จันทุกคนก็ชอบกันมากๆน้องเห็ดน้องเห็ดโปเกมอนนี้จะไม่ได้รับ damage จากโปเกมอน อี เอ็กซ์ นะครับผมแถมเป็นธาตุพืชด้วยตีลิซาดอนสนุกเลย โปเกมอน อี เอ็กซ์ ไม่ว่าจะเป็นโดราเพาเอยอะไรเอยก็จะเจาะไม่เข้านะครับผมยกเว้นเขาก็จะเอาพวกหน้ากากหินเนี่ยมาใช้แทงมาใช้อะไรอย่างงี้แหละเจอพวกนี้ก็เอาหน้ากากหินมาต่อย พวก เด็กทอเลเก็บเปลี่ยนเป็นใส่หน้ากากหินหนึ่งอันก็ดีนะถ้าเกิด format ไทยจะเป็นอย่างนี้ผู้ตัดสินแบบใหม่ นี่แต่เอฟเฟกต์เดิม สับมือสองฝั่งเข้าไปแล้วก็จั่วสี่ ถ้านันจาโมก็สับไว้ใต้กองใช่ไหมอันนี้เขาอาจจะเรียงกองเลยได้คาบิกอนของเจ้าฮอปส์นะครับผมนี่ก้อนตัวนี้ <laughs> จะทำให้โปเกมอนนี่เห็นไหมมันจะมีสัญลักษณ์ของเทรนเนอร์เป็นหัวกลมๆเนี่ยอยู่นี่ ทำให้โปเกมอนมันจะเป็น synergy กันโปเกมอนของฮอปก็จะบวก damage สามสิบแรงมาก เป็น damage สามสิบที่ทำกับโปเกมอนของฝั่งตรงข้ามนะ ไปทำกับอันนี้กระเป๋ากระกระเป๋า <laughs> กระเป๋าของฮอปเอาโปเกมอนของฮอปออกขึ้นออกมาได้สองใบนี่ก็ไม่ต้องใช้ Nest Ball กันแหละใช้อันนี้เลย เอาขึ้นมือไอ้ไม่ใช่เอาขึ้นมือเอาวางสลับวางที่ bench ก็ไม่ต้องใช้ พวกขนมปังไม่ต้องใช้พวก Nest Ball ประมาณนั้นแหละแมมมูนี่เขาชอบมาก แอดวินชอบมาก นะครับผมตีตีแรงตามโปเกมอนร่างสองที่บน bench ร้อยแปดสิบบวกเลยนะบวกตัวเดียวก็แรงแล้วแรงเท่าไหร่บวกคูณสี่สิบ บวกไปสองร้อยยี่สิบนี่โซโลของเอ็นครับน่ารัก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 จริงนี่ น้องอาจจะดูเจ้าเล่ห์ไปหน่อยแต่พออยู่กับเจ้าของก็น่ารักนะครับผม ก็ใช้กับโซลาอาร์คเฮ้ยผมยังเปิดไม่เจอโซลาอาร์คเลยเนี่ย <laughs> แต่ไม่ได้คิดจะเล่น deck โซลาอาร์คอยู่แล้วนะ <laughs> ทำไมราคามัน นี่ดื้อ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  ผู้ตัดสิน นะครับ ปิ๊ปปี้ไปไหนอะ <laughs> ต้องไปซื้อปิ๊ปปี้จริงเหรอเนี่ยใส่ใช้ใบเดียวแท้ๆเออ ไม่เป็นไร ว่าชุดนี้มีของแถมหรือเปล่า มีแบบสีทองหรือเปล่า ไม่รู้ เปิดไปก่อน โอ้โหฟิเซอร์ ฟิเซอร์ สวยมาก สวยมาก นกฟ้า นกฟ้า สยาย นะฮะ บัสบูส บี บี ถ้าเกิดว่าวิ่งขึ้นไปในช่องต่อสู้แล้วก็จะได้ที่พืชสามอันจากกองลงมาติดตัวเอง แล้วก็ต่อยเลย ปกติแล้วก็จะติดกับพวก Jet Energy จากหลังวิ่งพุ่งเข้าไปข้างหน้าแล้วก็ตี ตีเสร็จแล้วก็ย้ายจีให้เพื่อนได้ด้วย สุดยอดไปเลยเลือดสองร้อยแปดสิบเลย ว่าจะได้อะไร นี่นกกระจิมาทุกแพ็คเลย เมื่อกี้ก็มานะฮะ มาตัวแรกเลยตัวนี้ <laughs> ไปต่อไปต่อ แต่มอนเอ็นเอยอะไรเอยมากันเยอะนะ โอกระปองสีเทียว เขาก็ไปใช้ อี เอ็กซ์ กันหมดแล้ว ไม่ใช้แกหรอก หรือใช้วะ เก็บไว้หน่อยก็ดีนะ แบบเผื่อหุ้นขึ้น ลำสการะ คาบิกอนของฮอป <laughs> มาเก่งจริงตัวนี้ แต่ดีนะ แบบเด็กเขาใส่ใบสองใบสามใบ แต่ว่ามันไม่สแต็กกันนั่นแหละ ใส่แค่ใบเดียวก็พอแล้วมั้งคนคงไม่ข้ามหรอก แต่ยังไม่เจออูอูเลยอ่ะ เออ ใช่ ต้องใช้อูอูอ่ะ ถ้าจะเล่นเด็กฮอปอ่ะ ซาเชียนก็ยังไม่มี โอ้โห ไหนพี่คิงบอกเรทดีไงวะ จุผมปะเนี่ย มาลาคาจิ ว้าว นี่นี่นี่เป็น เอ อาร์ ด้วย พี่บุ๊ทใช้ใบนี้อยู่ป่ะนะ ตอนนั้น ไม่แน่ใจใช้ใบนี้ หน้า หน้าตามันคุ้นๆมากเลย นี่ มาลาคาจินะครับผม มีใบมีราคา ร้อยห้าสิบสองร้อยเนี่ย โดยประมาณ เพราะว่าตีแล้วก็ถอยไม่ได้ ทำให้หนีไม่ได้ ไปไปไป เอ อาร์ หมดยังนะ มี เอ อาร์ นี้ มี เอ อาร์ นั้น ยังยังยัง มันจะยังมีอีก เอ อาร์ หนึ่ง บูเบิล บูเบิลนี่ของใครปะ ไม่มี <laughs> ช่วงนี้เปิดมาแล้วก็แบบว่า บูเบิล ไอ้อะไรวะ อันนู้นของใคร อันนี้ของใคร ผมไม่ได้ทำการบ้านของ โปเกมอนฝั่งตรงข้ามหนึ่งตัวที่ติด ขอบคุณนะ <laughs> ฟิลโบเวอร์คุง หนุ่มน้อยร้อยห้าสิบ เผลอๆไม่ถึงร้อย ร้อยหนึ่งพอไหมเนี่ย เดี๋ยวเก็บไว้ เดี๋ยวเพิ่มมูล เผื่อมี deck อะไรไว้ใช้กับแบบนี้ พวก deck control ชอบแบบเนี้ย เอาพลังงานพิเศษทิ้ง กับโปเกมอนติดพื้นฐานทิ้งเนี่ย นะฮะผม ไปละ เอส อาร์ หนึ่งใบ เกลือตามระเบียบ หมด เกลี้ยง อันเนี้ย ทีนี้ผมให้ทุกคนเลือก ไม่ ผมต้องเลือกเองแหละ คงไม่มีใครมาตอบผมหรอก <laughs> ว่าเดี๋ยวสองซองเนี้ย ที่มาจากอันนี้พี่หญิง ไว้เปิดท้ายสุดเลยไหม หรือว่าจะเปิดทีละซอง ทีละซอง เปิดท้ายสุดเลยแล้วกัน นะ เก็บก่อน อ่า บือๆเลย อันนี้บือๆเลย เอ็น ไม่มี ปิบ ลาก่อน ไม่มีอะไรเลย ไม่ ไม่รีวิวด้วย ของทุกอย่างอยู่ในนั้นหมดแล้ว <laughs> ไม่มีของที่ดูจะเป็นไฮไลท์ได้เลยจริงๆ <laughs> มีผู้ตัดสินเนี่ยใบหนึ่งที่คิดว่าราคาแพงที่สุดในนี้แหละ นะฮะผม เรียกว่าถ้าเกิดเปิดมาเรียกว่าปังหรือปัง ปัง ปังหรือร่วงก็ร่วง ไม่ปัง <laughs> ไปแล้ว แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับผม